สวัสดีครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ส่วนเสริมของ NVDA ที่ชื่อว่า NVDA Unmute นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำงานของเราได้ดียังไงได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ มาทราบกันว่าถ้าติดตั้งตัวส่วนเสริมตัวนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นประโยชน์ยังไงนะครับ ปกตินะครับหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาว่าเวลาเราปิดเครื่องหรือว่าเวลาเราตั้งค่าเสียงต่างๆเนี่ยตั้งไปตั้งมาเสียงจะไม่ดังนะครับ เสียงลำโพงจะไม่ออก เพราะว่าเราไปตั้ง output อีกลำโพงหนึ่งหรือว่าอีกสัญญาณหนึ่งหรืออีก sound card หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปัญหามากๆนะครับในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของคนตาบอดเรานะครับส่วนนี้นะครับปัญหานี้เนี่ยผมเจอมาบ่อยๆมากนะครับ ตั้งไปตั้งมาอยู่ดีๆนี่เสียงหายไปเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงจะต้องอาศัยคนตาดีนะครับ มาตั้งให้เป็นลำโพงหรือช่องเสียงที่ออกให้มันเป็น default ก่อนนะครับ เสียงถึงจะมีมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวส่วนเสริมตัวนี้นะครับ ก็เลยออกมาแก้นะครับ ออกมาช่วยคนตาบอดในเรื่องของการตั้งค่าการตั้งค่า output ผิดนะครับ ต่อให้เราตั้งค่า output ผิดเนี่ย ส่วนเสริมตัวนี้นะครับ จะช่วยให้เราทำงานได้ดีมากๆนะครับ สมมติว่าเราตั้งค่าผิดไปแล้วก็เราก็เปิดตัว NVDA ตัวนี้นะครับ มีการเรียกใช้ NVDA ตัวนี้ใหม่นะครับ มันก็จะดึงเอาการตั้งค่าล่าสุดนะครับ ที่เป็นเสียง default ที่เราตั้งไว้นะครับ มาใช้งานให้เราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้แล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะตั้งค่าไปแล้วเสียงหายหรือไม่มีเสียงนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดหรือการใช้งานนะครับ
Desktop list.
เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดหนึ่งนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็ให้ไปที่ NVDA นะ ครับ
N V D A menu.
นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Preferences Tools submenu T.
มาที่ Tool ครับ แล้วก็ Enter เลยเลื่อนลูกศรขวาครับ
View log V. Speech viewer S.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงครับ
Braille viewer Python console P. Manage add-ons. Up.
มาที่ Manage Add-on นะครับ ตรงนี้นะครับ Enter ไป
Add-ons manager dialog. Installed add-ons list.
นะครับ แล้วก็แท็บลงมาครับ
About add-on. Add-on help button alt. Disable add-on button. Remove button alt. Get add-ons. Button alt.
แท็บมาที่ Get Add-on นะครับ แท็บลงมาครับ
Untitled Google Chrome Pura.
แล้วก็ Enter ไป
Welcome to the N V D A Community Add-ons website.
นะครับ พอ Enter ไปนะครับ ให้เราไปหา Add-on ตรงนี้มันจะมี Add-on ส่วนเสริมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะมาดาวน์โหลดใช้งานกันได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมจะไปหา Add-on ที่ชื่อว่า
Clickable Zoom accessibility. ClipSpeak visited link. Review cursor copy. No next visited link. ClipSpeak Zoom access N V D A unmute visited link.
N V D A Unmute ตัวนี้นะครับเราอาจจะกด H ลงไปก็ได้นะครับ Control Home ขึ้นไปข้าง บนสุดเลยก็ได้นะครับ
Welcome to the N V.
Control Home แล้วก็กด H ลงมา
Welcome to the Office Desk Enhanced Annotate N V D A Dev and Test to MathCAD Vis Speech Logger Cursor Locator Screenshot Proxy Sub N V D A Update Channels Application Sound Splitter Quick Note Take Ignore Blanks Search with Say Product Name Event Tracker P C Key Windows Magnet Direct Link Link N V D A Unmute Visit
ตรงนี้นะครับ N V D A N V D A Unmute ตัวนี้นะครับ Enter เข้าไป
N V D A Unmute.
นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ Control Home ขึ้นไปข้างบนครับ
Out of list visit.
แล้วก็กด H ลงมาเลยครับ
N V D A Unmute heading level one.
ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
List with four items bullet author, Alexander Gryshchenko.
ผู้แต่งนะครับ ผู้ผู้พัฒนานะครับ ก็จะเป็น Alexander Shemko นะครับ
Out of list with four items bullet author, Alexander Gryshchenko.
นี่ครับ Grashchenko นะครับ Alexander Grashchenko ก็ออกเสียงยากนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ต้องขอบคุณผู้พัฒนามากๆเลยนะครับ ที่พัฒนาตัวดีๆ แบบนี้มาให้เราใช้งานนะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Bullet version one point five.
นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Bullet N V D A compatibility, two thousand nineteen point three and beyond.
ก็ใช้งานได้ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ N V D A สองพันสิบเก้า ขึ้นไป เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Bullet download.
นะครับ ต่อมาจะเป็นดาวน์โหลดนะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Link stable version.
Link Stable Version นะครับ Enter เข้าไปเลยนะครับ
Downloading three hundred forty-five kilobytes. Unmute one, five, six dot diagonal.
อ่าเสร็จแล้วนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดตัวนี้ลงไปเลยนะครับ
Desktop list. Up.
เสร็จแล้วก็ไปที่
Power Off Studio twenty-six of sixty, Pira one of sixty.
ดาวน์โหลดนะครับ
File Explorer, I D, Desktop D, Doc D, Downloads,
นะครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ
Items view, Select, Unmute one, five, six dot diagonal one of one hundred four.
แล้วก็ Enter นะครับ ติดตั้งไปเลยนะครับ Unmute ตัวนี้นะครับ
Add-on installation dialog. Are you sure you want to install? Yes button Alt plus Y.
แล้วก็แท็บลงมาที่ yes นะครับ Enter ไป
Add-on installation dialog. You are about to install version one, five, six of Unmute Windows Audio, which appears to be already installed. Would
อ่ามันก็บอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะติดตั้งเวอร์ชันนี้ แต่ว่าดูเหมือนว่าเราจะมีแล้วนะครับ คุณต้องการที่จะติดตั้งไหม ก็ผมก็ไม่ได้ติดตั้งนะครับ
No button Alt.
เลือก no ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งมันจะติดตั้งให้เลยนะครับ แล้วก็จะถาม restart
Add-ons Manager dialog.
นะครับ โอเคนะครับ
Downloads. Items view. Slideshow slide one. Desktop list.
โอเคนะครับ
Here one of.
ผมก็จะติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งค่าการใช้งานนะครับ เราจะต้องไปตั้งค่าการใช้งานก่อนนะครับ ไปที่ N V D A Menu ครับ
N V D A menu.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Preferences submenu P.
มาที่ Preference นะครับ Enter เข้าไป
Settings S.
แล้วก็ไปที่ Setting นะ ครับ
N V D A settings, General.
แล้วก็กด U นะครับ ไปที่ Unmute นะครับ
U. Update channel sixty. Unmute Windows Audio seventeen.
Unmute Windows Audio นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมาตั้งค่าตัวส่วนเสริมตัวนี้นะครับ พอเจอ Unmute อ่า Windows Audio เสร็จแล้วให้แท็บลงมาครับ
Unmute Windows Audio Property Page. Set custom volume level. Slider twenty Alt plus C.
Set Custom Volume นะครับ Set Custom Volume ก็คือตัวเนี้ยเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยให้มันมีระดับเสียงเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราสามารถกำหนดได้เองเลยนะครับ ใครที่อยากให้มันเสียงพอดีนะครับ อาจจะตั้งไว้สัก สี่สิบ ห้าสิบ ก็ได้ ขึ้นอยู่กับ Sound Card ขึ้นอยู่กับการเปล่งเสียงของ Sound Card และก็ลำโพงเครื่องใช้แต่ละเครื่องแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ยี่สิบ ขึ้นไป แต่อาจจะสักประมาณไม่เกิน หกสิบ ก็ได้ครับ อันนี้ถ้า หกสิบ ก็น่าจะเสียงดังเกินไปแล้วนะครับ บางทีเราเปิดขึ้นมาเราอาจจะไม่ชอบเสียงดังนะครับ แท็บลงมาครับ
Increase the volume if it is lower than slider five Alt plus L.
Increase volume when low lowest than นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ การใช้งานของมันก็อ่าก็หมายถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีการปรับ volume ต่ำกว่าต่ำกว่าที่เราตั้งไว้ สมมติว่าเราตั้งไว้ที่ ห้า นะครับ ระดับห้านี่ถ้ามันต่ำกว่า ห้า ลงไปก็คือหมายความว่า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย คือมันจะไม่มีเสียงแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้า เสมอนะครับ ต่อให้เราลด volume ลงไปที่ ศูนย์ เวลาเราเรียก NVDA นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาที่ ห้า ให้อัตโนมัตินะครับ ป้องกันในการปิดเสียงนะครับ อาจจะเปิดซาวนั้นๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็มันจะเปิดเสียงระดับเสียงให้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับ สะดวกมากๆ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Repeat attempts to initialize the voice synthesizer driver checkbox checked Alt plus R.
Repeat นะครับ repeat อ่าอ่าเดี๋ยวนะ
Repeat attempts to initialize the voice.
อ่า repeat the attempt to initialize นะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ อธิบายง่ายๆเลยก็คือให้มันพยายามเปิด sound default นะครับ เปิดเสียงค่า default ที่เราตั้งไว้เนี่ย ให้มันพยายามกี่ครั้งนะครับ แท็บลงมาครับ
Number of retries, zero infinitely, edit Alt plus N selected zero.
ศูนย์นะครับศูนย์ก็คือหมายความว่าให้มันพยายามไปจนกว่าจะมีเสียงนะครับ แนะนำไว้ตั้งไว้ที่ศูนย์นะครับ หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็คือพยายาม ห้า ครั้งนะครับ พยายาม ห้า ครั้ง บางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกจังหวะที่เราตั้งไว้ sound card หรือว่าเสียงเราอาจจะมีมากกว่า ห้า นะครับ ก็มันก็อาจจะยังไม่ดังนะครับ แนะนำตั้งไว้ที่ศูนย์นะครับ ให้มันพยายามใช้ sound card default นะครับ เลือก sound card ที่เราตั้งไว้ default เนี่ย ให้มันพยายามไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีเสียงนะครับ แนะนำไว้ตั้งไว้ที่ศูนย์เลยครับ แท็บลงมาครับ
Switch to the default audio output device checkbox checked Alt plus D.
Switch to audio uh, default audio device นะครับ ก็คือต่อให้เราสลับไป Sound Card ตัวไหนนะครับ ต่อให้เราสลับไปใช้ตัวไหนก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีการ restart หรือปิดเปิด NVDA ใหม่ มันจะกลับมาที่ Sound Card เริ่มต้นที่เราตั้งค่าไว้เป็นค่าเริ่มต้นเสมอนะครับ แท็บลงมาครับ
Play sound when audio has been successfully turned on checkbox checked Alt plus S.
ก็ตรงนี้นะครับก็เล่นเล่นเสียงนะครับ ในกรณีที่มันเปิดเสียง Audio สำเร็จนะครับ ก็ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ แท็บลงมาครับ
OK button.
เสร็จแล้วก็เรียกโอเค
Space slideshow slide one, N V D A unmute, N V D A unmute.
โอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
Presentation one PowerPoint.
โอเค
Dialog micro don't save button alt space desktop list.
โอเคนะ ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองดูนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่เริ่มต้นที่ ห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะลดเสียงลงสัก
Run dialog type the name of a program S, select N.
อ่า ผมจะไปที่
Desk.
volume นะครับ ผมจะไปที่ volume แล้วก็ลองลดเสียงลงที่ศูนย์แล้วก็ทำการโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าตรงนี้เครื่องผมไม่มีเสียงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทำการ restart NVDA นะครับ ลองดูว่าเสียงมันจะมีมาไหมนะครับ ปกติผมจะต้องเปิดเสียงเองนะครับ ถึงจะมีเสียงนะครับ วิธีการเข้าไป volume นะครับ ไปที่ Windows R ครับ
Run dialog type the name of a program folder.
แล้วก็พิมพ์ S N D V O L นะครับ
S N D V O L.
Enter ครับ
Desk volume mixer.
ลำโพง
Slash.
หูฟัง
Realtek R audio dialog slider one hundred.
นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ผมจะปรับลงมาเลย
eighty, sixty, forty, twenty, zero.
นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์ เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ เรียบร้อย ผมก็จะปิดออกไป
Desktop list, zero one of sixty-one.
ตอนนี้ไม่มีเสียงเลยนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะ ครับ กด Start ก็ไม่มีเสียง
Start window, search window. Desktop list.
นะครับ กดอะไรก็ไม่มีเสียงทั้งนั้นนะครับ ผมจะลอง Restart NVDA ใหม่นะครับ ลองดูซิว่าเสียงจะมาไหมนะครับ โดยที่ ตอนนี้ผมไม่ทำอะไรเลยนะครับ ปิดเสียงออกไปเรียบร้อยนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง Control Alternate N ครับ ลองดู
Desktop list, this P C two of sixty-one.
นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมีมีเสียงแล้วแต่ว่าเบาๆเฉยๆครับ เพราะว่าผมตั้งไว้ที่ ห้า นะครับ มันก็จะมีเสียงนะครับ มีเสียงขึ้นมาเลยนะครับ มีเสียงขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ ตอนนี้เสียง NVDA มาเรียบร้อยนะครับ
Start window. Search window, search box edit, desktop list, this P C two.
นะครับ
Run dialog type the name of a power, vol, desk volume mixer.
ลำโพง
Slash.
หูฟัง
Realtek, R, audio, dialog, slider twenty.
นะครับ มันจะมาเริ่มที่นะครับ มันจะมาเริ่มที่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าเราตั้งไว้นะครับ ลด volume ลงต่ำกว่า ห้า นะครับ ในการ restart หรือปิด NVDA แล้วก็ทำการเปิดใหม่ครั้งต่อไป มันจะมาเริ่มต้นที่ค่าสูงสุดนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ
forty, sixty.
โอเคนะครับ
Desktop list.
ช่องแรกนะครับ ช่องแรกก็คือค่าที่เราต้องการที่จะให้เสียงนะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นค่า default นะครับ ช่องที่สองนะครับ ก็คือค่าที่เราต้องการที่จะให้มันปรับนะครับ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเสียงต่ำกว่านี้ให้มันขึ้นมาเริ่มต้นที่ค่าเริ่มต้นที่เราตั้งไว้ก็คือ ยี่สิบ นะครับ ทุกคนจำจำได้ไหมครับว่าที่ผมตั้งไว้นะครับ ช่องแรกเป็น ยี่สิบ นะครับ ช่องที่สองเนี่ยเป็นที่ ห้า นะครับ ก็คือช่อง ยี่สิบ เนี่ยก็คือเราถ้าให้มัน restart เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเสียงมันต่ำกว่าระดับ ห้า มันจะเด้งขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบ เลยนะครับ ในกรณีที่ผมตั้งไว้ที่ ห้า นะครับ มันจะอยู่ที่ ห้า นะครับ ยังยังไม่ขึ้น เพราะว่ามันยังมีเสียงอยู่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าต่ำกว่า ห้า ที่ผมตั้งไว้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาที่ ยี่สิบ ที่ผมตั้งไว้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนตาบอดเองนะครับ เพราะว่าก็เราที่ผ่านมาเราอาศัยคนตาดีตลอดนะครับในการช่วยนะครับก็ต่อไปก็เรามีผู้ช่วยที่มากความสามารถแล้วนะครับ ลองนำไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ